ชมกันอีกแล้วคราวนี้กับพี่ชิวันนี้เราจะมาดูคอมิกมิกเซอร์หรือว่ารถผสมปูนนู่นนู่นนู่น
เล่ากันอีกแล้วภาษาแซ่แดก
เออถืออะไรติดไม้ติดมือมาด้วย
และ
เอาอะไรติดไม้ติดมือ
นู่นเห็นไหม มิกเซอร์
เออดีดีอยากกินเนี่ยอยาก
ชาย ชายถ่าย
เมียพี่หนุ่ยอยากกิน
ชายถ่ายรถนะ
เมียพี่หนุ่ยชอบ
นะ
เออโอเคเดี๋ยวเจอกัน
มีหลายคันเลยใช่ไหม
มีหลายคันมากท่านผู้ชม
เนี่ยเดี๋ยวต่อไปเขาจะมาจอดเทตรงนี้แหละคิวจะเห็นชัดเลยแหละ
ใช่เขาต้องวางแผ่นเหล็กตรงนี้ก่อนเนี่ย
ใช่
โอ้
แม่ดาสุดยอดเลย
ไปหากินแล้วไง
เดี๋ยวเราค่อยดูตรงนั้น ก่อน
ไปดิ
หมอ
มันก็เห็นชัดเหมือนกันนะครับ
หมอบอกตัวใหญ่พูดอยู่นั่นแหละตัวใหญ่ถ้าลูกเธอ2.8 โลอ่ะเขาก็จะผ่าให้แต่เนี้ยมัน3 โลกว่าคือ3 โลกว่าจากอัลตราซาวด์มันจะออกมาประมาณ 3 โล
นี่ มาแล้ว
2กินไม่ได้
แต่ท่านผู้ชมมองไม่เห็นแล้วควันคุ้งขโมยอ่ะ
ไม่กี่เท่าไหร่
แต่ตรงนั้นจะเห็นชัดเลยเสียง
มันโตเร็วตอนท้ายๆอ่ะ
ตรงนั้นจะเห็นชัด
บ้านเราเรียก
นั่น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 เห็นไหม
เยอะเลยเหรอ รังเยอะตรงต้นม่วงอ่ะมันจะตีได้
ไปแล้วไปซะแล้ว เขาจะไปโผล่ตรงนั้น เตรียมตัวได้เลย
แมงวันหรือแมงไอตัวพึ่ง
ของแท้
มาแล้วเห็นไหมท่านผู้ชม
ก็ไม่ขำแย่เลยแล้ว
แล้วมาแล้วมาแล้ว
หมอบอกตักหมอไตหมอ
อู นบอกแล้วเห็นชัดเล
ให้เลย36 จะได้สบายใจ
ย
ก็ทำไงอ่ะ ก็ผ่าไง ไม่ถ้าผ่าแล้วยังเยอะยังหนักกิโลเข้าสถานป่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอยู่ดีนะ
ก็ตอนเนี้ยถ้าเลย 36ไปแล้ว
ช่วยเช็คครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เชีย
แต่ตอนเนี้ยคือเขามองว่า 36อะกลัวเด็ก
เอาไว้เนี่ย เดี๋ยวเอ้ย
ปอดมันจะแคบเพราะพุงมันใหญ่ใช่ป่ะ
เอา คือเอาไว้ท่านผู้ชม
เวลาปอด
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยกัน
เด็กมันจะปอดแคบแล้วตอนนี้เขาหายใจแบบ
ช่วยชิวครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ชิวครับที่สำคัญอย่ากดกระดิ่งครับแจ้งเตือนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
ลก นะคะ ถ้าออกมาปุ๊บปอดไหลลกเมื่อไหร่